ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรแต่ว่าทำไมก็ต้องทำโล่งๆ
เพื่อให้ผู้โดยสารได้ขึ้นได้มากขึ้น ได้มากขึ้น
อ๋อตรงนี้เป็นตัวตัวยืน
ใช่ใช่ใช่
แล้วส่วนส่วนตรงนู้นมันเป็นที่นั่งของรถพิการด้วยนะนู้นนู่นนู่นนู่น
เมืองไทยก็มีนะ เมืองไทยก็มีนะ
ไทยก็มีแต่ว่า
ไทยก็มี
มัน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 ไม่กว้างอย่างนี้
เอามีหรอก แต่เมืองไทยเวลาคนพิการขึ้นรถลำบาก BTS ผมบอกเลยเพราะว่า บางบางบางสถานีลิฟต์ลิฟต์ใช้ไม่ได้
มันก็ยาวอยู่นะแต่ว่ายาวสู้เซินเจิ้นกับฮ่องกงไม่ได้ฮ่องกงกับเซินเจิ้นเนี่ยจะยาวกว่านี้แต่ที่สิงคโปร์เนี่ยจะสั้นกว่าแต่ของไทยนี่สั้นกว่าอีก
สิงคโปร์ก็เดินทางโดยรถไฟใต้ดินมากกว่านะ
โอเคเราเราเราถึงแล้วนะ
คนเขา คนเน้นไม่ค่อยมีน้อย
มารีนาเบย์
นี่สถานีสุดท้ายป่ะ
สถานียี่สิบเจ็ดใช่ครับ
สุดท้ายใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ถึงกับสุดท้ายครับเหลืออีกเป็นมารีนาเบย์เก่า
ครับโอเค
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จ
สถานีบานาน่าเบย์นะครับก็ ถึงแล้วนะฮะเราเดินออกจาก ขึ้นลิฟต์ดีกว่าไปขึ้นลิฟต์ อ่าลิฟต์สำหรับคนพิการครับเราพิการทางสมองอยู่
ลิฟต์ อ่าพิการทางสมองขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ แล้วสบายมากเลยนะ
อ่า
กระป๋องกระเป๋าก็ไม่ได้ใช้ ซื้อไปถ่ายก็ ดูหน้า
อ่าถึงแล้วครับอันนี้คือชั้น
ถึงแล้ว ชั้นเอ
เรา อ๋อโอโถงเหมือนกันนะครับคล้ายๆอ่า เหมือนกับรถไฟใต้ดินบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็มีลานกว้างให้ชั้นหนึ่ง นะ
แต่เราไม่รู้ทางออกเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดู โอเคเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเตรียมบัตร มาเลยหน้าเว มาหน้า หนึ่งห้าง
เป็นชายหาดหรือว่าเป็นเป็นท่าเรือครับที่ไปเนี่ย
เป็นห้างห้างที่เราดูกันตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนี่ไปไปห้างเหรอ
อ่าไปตรงตรงที่เป็นเป็นเรืออยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อห้างเป็นห้างอยู่ติดทะเล
ป๋าป๋าโจรู้ว่าเรามาก็จะกลัวเราป่ะเนี่ย
อ้าวไม่ต้องคืนเหรอ
ไม่ไม่เลย
อ๋อ BTS
ที่ระลึกเลย
ที่นี่แปลกนะครับเขาให้บัตรเลยสมพรทำไมเขาไม่บัตรอ่อน
โห
เขาทิ้งเลย
เดินชนกับหมาดูดิ
จริงอ่ะ
จริงดูดิ
ผิวคุณบอบบางได้เหรอ
โอ้โหวางผมคนหน้าวาง
โอ้ <laughs> แค่ชุดนี้ครับเฉียวนิดเดียว
ผมเป็นเรื่อง
เป็นเลือดเลยครับ ผมเป็นคน
ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่าม
ไม่ใช่ ผมอะซุ่มซ่าม
<laughs>
ไปพอละ
โอเคครับเดี๋ยวไปเที่ยวบานาน่าเบย์อีกที่หนึ่งนะฮะ
เจอกัน
สวัสดีครับผม